จะมากราบไหว้ก็ยินดีเลย
นี่ขอให้รวยขอให้รวยที่ตื่นเช้าวันนี้ <laughs> ตื่นเช้ามาดูคุยข่าวเช้ารุ่งอรุณแบบนี้ก็ขอให้รวยกันแล้วกันนะคะยังไงก็ตามแต่คือรวยก็รวยด้วยสองมือของเราเนาะแต่ว่าโชคลาภเนี่ยมาอีกทิศอีกทางหนึ่งก็ดีใจด้วย
ใช่ ใช่ครับคือบางคนเนี่ยจะไปหวังพึ่งโชคลาภอย่างเดียวไม่ได้นะคือมันต้อ้งมาด้วยความอดทนมานะพยายามด้วย
ไม่ได ถูกต้องค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาผ่อนคลายแล้วใกล้สิ้นปีแบบนี้งานใหญ่ๆมีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ11พฤศจิกายนนะคะใครอยากม่วนซื่นกันนะคะไปเจอกันได้เลยที่กาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องกาฬสินธุ์เราจะมีนี่เลยนะคะเป็นคอนเสิร์ตช่อง8แซ่บซิ่งอีสานตลาดแตกหมอลำคานิวอลค่ะคุณเห็นหน้าจอไหมคุณจะได้เจอกับใครบ้างหมอลำสาวธัญญาอาสยามค่ะชีวิตรักนี่ก็เดินหน้าเนาะไม่สนใจอะไรแล้วนะไม่ใส่เกียร์ถอยหลังด้วยนะนี่ค่ะงานก็รุ่งรักก็รุ่งส่วนคู่นี้ค่ะลูลูลาล่านะคะช่วงนี้งานเยอะมากๆไปกับพี่อีทนะคะโปงลางสะออนพร้อมด้วยขวัญใจคำแพงแซคชุมแพค่ะและนุ้ยสุวินาบิวพงษ์พิพัฒน์อาสยามนะคะรับรองคุณผู้ชมค่ะไปงานนี้ยืนเฉยๆไม่ได้ต้องขยับตัวตามไปด้วยค่ะนอกจากศิลปินแล้วหมอลำร่วมสมัยแก่นนครบันเทิงศิลป์ก็ไปนะคะเพราะฉะนั้นไปเจอกันสนามที่ว่าการอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์นะคะชมฟรีนะจ๊ะไม่มีตังไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะเขาไม่เก็บตังก่อนเข้าชมนะคะ
ใช่ฮะ <laughs> อ๋อเหรอแล้วก็สมมติว่าหิวอะทำไงอะ
หิวก็ซื้อกินแม่ค้าอยู่แถวๆนั้น
ขอเขากินไปก่อน
ขอเขากินเหรอติดไว้ก่อนนะ
ขอตาไว้ก่อน <laughs> เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักก่อนสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามประเด็นนี้ คุณผู้ชมจำรถบรรทุกที่ตกท่อตรงถนนสุขุมวิท 64/1 ได้ไหมทำไปทำมาครับคือไปตรวจสอบน้ำหนักแล้วมันเกินไปต้อง12 ตันเลยนะโอ้โหเกินไปเยอะเลยทีเดียวครับเมื่อวานนี้ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกเนี่ยยังยืนยันนะบอกว่าไอ้สติกเกอร์ดาวสีเขียวเนี่ยเป็นสติกเกอร์ส่วยแน่นอนเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
กรุงศรีออมทรัพย์มีแต่ได้ โอกาสดีๆ ให้เงินคุณเพิ่มทุกเวลา ด้วยดอกเบี้ย 2.9% ต่อปี ได้จริงทุกเดือน ถอนโอนได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่กำหนดยอดเงินคงเหลือในบัญชี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงศรีทุกสาขา หรือโทร 1572 กรุงศรีเรื่องเงิน เรื่องง่าย
วันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้ พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เตรียมตัวพบกับปรากฏการณ์อภิมหาคอนเสิร์ตหมอลำที่ว้าวที่สุดในประเทศกับ
ช่อง 20
แซ่บซิ่งอีสานตลาดแตกหมอลำกันว้าว ม่วนแซ่บต่อเนื่องกับซุปตาหมอลำสาวยืนหนึ่งแห่งอาสยามธัญญาอาสยามของศิลปินอินดี้อีสานขวัญใจคำแพง
จูด้ง
ฮาแซ่บสุดขีดกับศิลปินพื้นบ้านอีสานอารมณ์ดีโปงลางสะออนและลูลูลาล่ารวมด้วย
ต้นปฏิภาณและกายพงษ์เกษม
ตระการตาเต็มโชว์กับแก่นนครบันเทิงศิลป์วันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์6 โมงเย็นเข้าชมฟรีงานนี้แซ่บตัวกาขาเอาใจใส่แซ่บโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวไวผงซักฟอกเป่าซุปเปอร์พลังซักตัวแม่ Air X ครีมนวดผมซันซิลเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ร่วมสืบสานมรดกภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรมอีสานโดย
ช่อง 20
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White O2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
แม่กลับมาแล้ว
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร Smart Heart Pouch
ด้วยตะวันซองใหญ่ถึงจะม่วนสุดๆฉลองสอบเสร็จก็ม่วน ปาร์ตี้ไหนๆก็ม่วนขึ้นอีกเข้ากันกับทุกเมนูซองใหญ่จุใจตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
สูตรใหม่โยเกิร์ตเมจิ Double Zero 0% ไขมัน และ 0% ไม่เติมน้ำตาลทราย ผสมชิ้นธัญพืช อร่อย ได้ประโยชน์ทุกคำ โยเกิร์ตเมจิ Double Zero สูตรใหม่ต้องลอง
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ Hi QUHT สูตร DHA สูงขึ้น และ Gross LC 2 เท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ร่วมร้องบรรเลงบิ๊กบาร์บี้ดื่มด่ำแก้วนี้เพื่อการแบ่งปันสาถึงใจ สนุกคุ้มค่าสะใจ
บิ๊กโคล่าแชร์ทุกเวลาให้ยิ่งใหญ่ วันนี้ถึง 23 พฤศจิกายนศกนี้
ใครส่งเจ้ามา ข้าถามว่าใครส่งเจ้ามา
ไอ้ยง
ต่อว่านิดหน่อยดูท่าทางแปลกๆไปไหมอะ ก็นิดหน่อยดูไม่ใช่นิดหน่อยคนเดิมนะสิ ต่อเจอไม่รู้สึกบ้างเลยเหรอ
มัจจุราชฮอลิเดย์วันนี้เวลา 4:05 น.ดุดันมันถึงใจช่อง 8 ศึกมวยไทยเยือนถิ่นจับมือ The Legend Fighting Championship บุกจังหวัดเชียงใหม่ระเบิดความมันของการต่อสู้แบบครบรถ ปะทะกันแบบเดือดเดือดแลกอาวุธกันแบบไม่มียั้ง ช่อง 8 ถ่ายทอดสดวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้ตั้งแต่ 5:30 นเป็นต้นไปณลานหน้าประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่แฟนมวยเข้าชมฟรี
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ
现在，我想把过去遗憾的、做错的，尽力挽回。
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ
สนับสนุนโดย one2car.com
มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจอยู่นิดนึงคุณผู้ชมครับที่วัดหนองปลือบางพลีนะฮะเขาบอกว่า ก็มีไฟไหม้ที่ตั้งศพของหลวงพ่ออ่อนอดีตเจ้าวาดแล้วจู่ๆเนี่ยข้าวของต่างๆเนี่ยมันไหม้ไปหมดเลยแต่
ค่ะ อ๋อ
ศพของหลวงพ่อเนี่ยไม่ไหม้ฮะ
อุ๊ย
คือพูดง่ายๆว่าโลงเนี่ยมีรอยเพลิงไหม้เล็กน้อยเท่านั้น
โอ้แต่บริเวณรอบข้างเนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้หมดเลย
คือเสียหายหมดเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยครับชาวบ้านแล้วก็พระนะครับก็เข้ามาดูในศาลาการประเรียนที่ว่านี้ครับเขาก็สงสัยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทุกอย่างเสียหายหมด